สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยวคลิปนี้ผมจะพามาชมหมู่บ้านไทยดำครับ ซึ่งเขามีการย้ายถิ่นฐานมาจากเมืองแถนหรือเมืองเดียนเบียนฟูของเวียดนามตั้งแต่สมัยสงครามฝรั่งเศสจนมาอยู่หมู่บ้านป่าหนาดอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยครับ เพื่อนๆเข้ามาก็ฝากกดติดตามช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยวไว้ด้วยนะครับ ฮัลโหล อยู่ศูนย์วัฒนธรรมไทยข่าเมืองเดียนแวนฟูแม่นแล้ว ชมการแสดงของเด็กๆอยู่
มาเฮามา พร้อมกันตอบพร้อมกันกักสานกันเหยียดบ้านเมืองไต
ไม่ได้ยิน ศูนย์วัฒนธรรมชนพื้นเมืองไทยข่า
มัน มันเสือเฮาเจือไตได้ดีมีนาง
ไทยดำ
เฮาคนไตเลือดเนื้อเจือไตไตเจอกาเจอหาน ไตบ่ยานปันเมืองเดิม เสาแอบใดไตแอบใดเสาเย็ดเป็นไตเย็ดเป็นไตบ่เหินเปิ้นเมืองอื่นใด มาไทยนี้พี่น้องป่าหลวงอ่าวอา หน้านายมวลลายจุ่มเจือ16เจ้าไต ได้ปากันจอยกันห่มแห้งกันเย็ดบ้านเมืองไต ได้สมเจอสมเปอล่างปองไตโซได้ซ้อนตัวป่าหลายเมือง
คนแสดงอยากเต้นกับพี่
มาเฮามาพร้อมกันตอบพร้อมกันกักสานกันเหยียดบ้านเมืองไต มันหง มันเสือเฮาเจือไตได้ดีมีนาง เฮาคนไตเลือดเนื้อเจือไตไตเจอกา
ตันเย็นนี้ตันเย็นแล้ว
เจอหา น
เย็นแล้วเปล่า
ไต บ่ยานปันเมืองเดิม เสาแอบใดไตแอบใดเสาเย็ดเป็นไตเย็ดเป็นไตบ่เหินเปิ้นเมืองอื่นใด มาใครมีพี่น้องป่าลงอ่าวอา หน้านายมวนลายจุ่มเชื่อ16เจ้าไต ได้ป้ากันจอยกันห่มแห้งกันเฮ็ดป่านเมืองไต สมเจอสมเปอลางปองไตโซได้ซ้อนกว่าป่าเมือ
ก็ได้ย้อน
ไปแล้วไหม ไปละไปแล้วเนาะพอละ ขอบคุณคร
ขอบคุณนะคัรับ
บ
เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องไปเดินทางไปที่อื่นต่อครับผม
ขอบคุณมาก โอ้รักษาวัฒนธรรมไว้ได้ดีจังเลย นะ ครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ ขอให้ท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรง
ขอบคุณครับ มือกล้อง จับมือหน่อย <laughs> ซุ่มข้างใน เดี๋ยวน้องเขาก็จะไปใส่กล่องด้วยกันนั่นแหละครับ
ขอบคุณค่ะ
รู้อยู่
รุ่นสมัยใหม่
ไปต่อครับผมเดินทางต่อครับ
<laughs>
ขอให้เดินทาง
อยู่
ครับผม
ปลอดภัยนะคะ
ไปแล้วครับ
ไปงานดอกฝ้ายกันต่อครับ
ไปแล้วนะสาวๆสวัสดีครับ
ช่องชื่ออะไรเหรอคะ
ท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว
ท่องเที่ยวทั่วไทยครับท่องเที่ยวทั่วไทยของผม
อันนั้นพนาชาแนล
อ๋อ อันนั้นนะคือเขาเปิด
เที่ยวด้วยทำช่อง YouTube ด้วยคนนี้น่ารักมาก <laughs> โอ้ของผม
ออกทุกวัน
ก็นานอยู่หมายถึงออกคลิปอ่ะ นานอยู่คลิปผมเยอะมาก ตรุษจีนนครสวรรค์ก็โหลเชียงคานก็โหล
เยอะเลยครับช่วงนี้มาตาม
<laughs> มีหลายอย่างไงก็นานอยู่ก็กดตามช่องไว้ก็ได้ครับ ท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว จะทยอยลงเอา
ทำหน้ามันๆหน่อย
ครับ ขึ้นเลยครับ search Google ก็ขึ้น YouTube ก็ขึ้น ท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว ก็กดติดตามไว้
ปุ่นไปแม่คนน่ะ ไปปุ่นไปหาคนไหนไปละไป
ก็
ตั้นไปแม่ตั้น ไปไหนลูกละ ยืนเอาสองต้นยืนจะเลยหันไปก็ไป
<laughs> ก็หวังว่าถ้าออกผ่านไปก็คนก็อาจจะรู้จักเยอะขึ้นครับ ก็ ใครมีโอกาสมาทางจังหวัดเลย ทางเชียงคานก็แวะเข้ามาได้ครับ เป็นหมู่บ้านชาวไทยดำ เชื้อสายมาจากเมืองแถนจริงๆนะครับ เมืองเดียนเบียนฟูครับ ถ้าดูประวัตินี่ก็คือ ครับ อีกชนกลุ่มหนึ่งก็ ถูกนำไปไว้ที่จังหวัดเพชรบุรี อีกกลุ่มหนึ่งก็มาอยู่ที่นี่มีกี่กลุ่มพี่สองกลุ่มเหรอที่มาจากสมัย
มาแต่ สมัยก่อนก็มีกลุ่มเดียวนี่แหละค่ะ
ครับ
มาที่นี่แต่กลุ่มอื่นก็
เที่ยว
เหนือก็จะม
ท่องเที่ยวทั่วไทย
ีพิจิตรมี
ท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยวครับ
ภาคกลางก็จะมีเพชรบุรีไปทางโน้นมีไทยดำค่ะ
ครับ เพชรบุรี ถ้าเพชรบุรีนี่ถ้าดูประวัตินี้มาจากสมัยกรุงธน สมัยรัชกาลที่หนึ่งต้อนมาครับ
รัชกาลที่ห้าของเราจะรัชกาลที่ห้าค่ะ
ครับ อันนี้สมัยสงครามสมัยใหม่แย่งชิงดินแดน
ใช่ใช่ใช่ฝรั่งเศสค่ะ
ฝรั่งเศสครับ ครับ โอ้อันนี้ไทยข่าแท้ๆครับ ก็ผมเคยจำได้ไปเที่ยวทาซาปาเนี่ยคล้ายๆกันอยู่ <laughs> เมืองเดียนเนียนฟูขอบคุณมากครับคุณป้าคุณยาย
ก็มาจากดินเดียนฟูค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
เคยมีนี่แหละเคยมีประเทศของตัวเองคือนี่สงครามฝรั่งเศสนะ
ก็ยึดครอง
แย่งดินแดนใช่ค่ะแล้วก็อพยพมาค่ะทีแรกมาพักอยู่ลาวก่อน
ใช่ อืม อืม
แล้วมาฝั่งลาวแล้วก็เลย
ก็ย้ายมาเรื่อยๆแต่ว่าสายพันธุ์บรรพบุรุษก็คือจำกันได้ก็เที่ยวไปเที่ยวมา สมัยก่อนไม่มีพาสปอร์ตเนาะพี่เนาะต้องใช้พาสปอร์ตเมื่อก่อนข้ามไปข้ามมากันได้
รู้จักหมดแล้ว
ครับ
อยู่ตรงไหนก็รู้จักมาหากันได้
ครับ อันนี้ ครับ เขารักษาวัฒนธรรมไว้ได้ดีมากครับเพื่อนๆมีโอกาสมาทางเชียงคาน มาทางจังหวัดเลยก็มาเที่ยวนะครับบ้าน วัฒนธรรมไทยข่าไทยดำ ไทยดำบ้านป่าหนาดครับจังหวัดเลยโอ้ดีมากรักษา ขณะขนบธรรมเนียมประเพณีของเขารักษาไว้ดีมาก เพราะว่า ไม่ทิ้งเลยดูๆแล้ว ก็มีโอกาสก็มาเที่ยวครับ สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว พอดีมาเที่ยวเชียงคานเขามีติดแท็กตามถนนบอกว่าหมู่บ้าน ไทยดำ พิพิธภัณฑ์หมู่บ้านไทยดำ บ้านป่าหนาดครับก็เลยเข้ามาดูชมรมไทยดำเล่าลองอะไรประมาณนั้น เดี๋ยวผมจะพาเข้าดูข้างในครับที่แรกก็ มาก็ตกใจเห็นหลังคาเอ้านึกว่าจะมาให้ดูบ้านเล็กๆเปล่าๆอะไรประมาณ นี้ผมจะดูวิถีชีวิตเขาจำลองไว้ อะไรบ้างไม่รู้ครับ นี่ก็ จะเข้าไปดูการจำลอง นี้ ก็มีกาแฟไทยดำ ไปดูนะครับ อ๋อวันนี้วันเสาร์เด็กๆมาเล่น ประมาณนั้น อันนี้ก็เป็นพิพิธภัณฑ์การใช้ชีวิต ของเขา จังหวัดเลยนี้ก็ยังมีแมว กะเหรี่ยงนะ ก็อันนี้ก็ดู จึบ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  ทางโน้นก็ มีบาร์รหัสวิทน้ำ ไกลๆนู่นครับ นี่ก็จำลอง บ้านเรือนวิถีชีวิต นี่ก็คือแบบ นี่เขาจำลองมาจากบ้านเก่าโบราณแบบ เดี๋ยวผมจะขึ้นดูข้างบนไม่รู้ว่าเขาให้ขึ้นดูหรือเปล่า เดี๋ยวจะพาขึ้นดูข้างบนครับเขาอยู่ยังไง ทำยังไง เนี่ย บ้านทรงเก่า ถ้าดำเขาจะเป็นแบบนี้ก็มี นี่ อ๋อเขาเหมือนแบบอันนี้เหมือนแบบคล้ายๆโฮมสเตย์เลย คนมาพักได้นี่ ก็จำลอง เป็นคล้ายๆโฮมสเตย์ครับอันนี้ เหมือนให้คนมาพักแล้วก็มีจักรยานให้เช่าขับ เที่ยวในหมู่บ้านอะไรประมาณนี้ ลองแบบวิถีบ้าน ก็เป็นบริเวณ หมู่บ้านไทยดำบ้านป่าหนาดเดี๋ยวผมจะไปดูข้อมูลเขาก่อนครับว่า ความเป็นมายังไง อันนี้ผมจะขึ้นดูบ้านเขานะครับว่าเป็นยังไง ก็เท่าที่ดูประวัติคร่าวๆไทยดำนี้ไม่ใช่ ชนกะเหรี่ยงหรือพื้นเมืองแถวนี้ครับเป็น ประชาชนที่หนีภัยสงครามมาจากเมืองเดียนเบียนฟูเวียดนามเลยเมืองแถงเนี่ยครับ ตั้งแต่สมัยสงคราม คอมมิวนิสต์กันอะไรประมาณนั้น อันนี้ก็เป็นจำลองแบบความเป็นอยู่ อยู่นี่ครับ เนี่ยเพลงนี้เพลงดังนะครับ อันนี้ก็เป็นที่ขายของที่ระลึก สำหรับนักท่องเที่ยวครับ อันนี้ผม เขาห้ามผู้ชายขึ้น ฮะ นี่เขาเขียนว่าห้าม ผู้ชายขึ้นครับ ให้ผู้หญิงขึ้น อันนี้คงจะดูแค่คร่าวๆครับ อาจจะไม่ได้ขึ้นไป นี่ เขาให้ผู้ชายผู้หญิงขึ้นคนละทาง จะขึ้นดู อันนี้เป็นเรือน เป็นห้อง อ๋อนี่เป็นห้องผีบรรพบุรุษ อันนี้เป็น จำลอง ข้าวของเครื่องใช้ เขาเมื่อสมัยก่อนนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้ครับเครื่องมือการหากิน มายุคก่อนที่จะ เทคโนโลยีจะเข้ามา ก็สำหรับประวัติของชาวไทยดำที่นี่ความเป็นมาคือย้ายมาจากเมืองแถนหรือเมืองเดียนเบียนฟูเลยครับ ก็เข้าสู่ประเทศไทยปีพ.ศ. 2323 สมัยกรุงธนบุรีครับยกทัพไปตี 12 จุไทยสมัยโน้น สมัยก่อนโน้นที่ล่ากันเมืองขึ้นก็ ยกไปตีกันจริงๆอะครับ แล้วก็ได้นำ ประชาชนก็คือกวดต้อนมานะมาเป็นพลเมืองอีกกลุ่มหนึ่งก็ไปอยู่ที่เพชรบุรีครับ ก็คือกลุ่มเดียวกันลำดับการเชื้อสายการเดินทางเขาก็ไม่จำพื้นที่เขาก็ไม่ลืมพื้นที่การเดินทางครับ ระหว่างการสงครามคอมมิวนิสต์สมัยใหม่เนี่ยพ.ศ. 2518นี่ คอมมิวนิสต์ระหว่างอเมริกากับทางโซเวียตรัสเซีย สงครามกันก็มีการอพยพเข้ามาไทยอีกระลอกหนึ่งก็มาอยู่ไทยพอได้ย้าย หนีไปทางโน้นครับ แล้วก็ได้เดินทางมา เข้าสู่ประเทศไทย แล้วก็ มาตั้งถิ่นฐานที่บ้านป่าหาดแห่งนี้แล้วก็ มาตั้งเป็นชุมชนนี่ครับ